ดังดัง ดังดัง โอ้โหเนี่ย พี่พี่อย่าลุกนะ ให้นั่งอยู่กับที่นะครับนะ เออเมื่อเช้าผมคุยกับพี่น้องที่มาเลเซีย พี่น้องมาเลเซียก็บอกว่าคนไทยเป็นคนที่มีระเบียบมากสวยงามมากมีรอยยิ้มที่ดีมาก นะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีระเบียบมากนั่งตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองยังไม่ลุกไปไหนเลย นะวันนี้เราเราจะเป็นเจ้าภาพที่สร้างความสวยงามให้กับ ชาวต่างชาติได้เห็นนะครับนะวันนี้หลวงปู่ท่านก็ เหนื่อยนะแต่ว่าก็ออกมาหาลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิม นะครับออกมาหาลูกศิษย์ลูกหาเหมือนเดิม นะครับ ท่านยอมออกจากป่าช้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะการลบเล้าของลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านหลายคน โดยเฉพาะคนที่ถือไมค์ยืนพูดอยู่นี่แหละ นะลบเล้าอยากจะให้ท่านออกจากป่าช้ามาเพื่อ โปรดลูกศิษย์ลูกหาเพราะผมเห็นปฏิปทาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเล่าไม่ได้ นะอยากจะให้ท่านออกมาสุดท้ายท่านยอมยอมแล้วออกมาอยู่ที่สวนสงฆ์แกเป็ด นะครับปีนั้นมีคนมากราบวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน คน แต่ทำไมเราถึงไม่รู้จักหลวงปู่เลยบางคนเอ๊ะทำไมไม่รู้จักทั้งๆที่มีคนมากราบวันละพันถึงสองพันคนทุกวัน นะแต่สุดท้าย นะครับโปรดิวเซอร์ยุงก็คือคนที่เปิดม่าน เปิดม่านทุกสิ่งทุกอย่างออกนะครับให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ นะครับนะ เอา ได้ครับไปเทตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้พี่ ครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมบูชาพระไตรหรือว่าร่วมซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่ นะครับร่วมซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่ นะก็อนุโมทนาบุญด้วย นะครับ
ยังยังก่อนนะครับ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องอย่าเพิ่งเข้ามานะครับอาจารย์
ตรงตรงกลางตรงนี้ไม่ไม่เข้ามาเลยพี่เด้อเดี๋ยวปล่อยปล่อยเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่เราเดินเด้อนะครับต้องขออนุญาตนะครับ
ถอยเลยครับถอยเลยครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับรถหมายเลขทะเบียนกไก่งองูหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับร้อยเอ็ดนะครับ